สวัสดีค่ะ พบกับครูทรายนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นเนื้อหาเรื่องสุดท้ายและเป็นเนื้อหาชิวๆเนาะเป็นการประยุกต์ใช้ความรู้เกี่ยวกับแก๊ส แล้วก็สมบัติของแก๊สที่พบได้ในชีวิตประจำวันนะคะ เริ่มจากเรื่องแรกที่ทุกคนน่าจะเคยเห็นคือการที่แก้วกาแฟหรือฝากาแฟเนี่ยมีรูขนาดเล็กบนฝากาแฟ หรือนมข้นก็ตาม นมข้นกระป๋อง แต่ว่าไม่รู้ปัจจุบันนักเรียนใช้หรือเปล่าเนาะ นมข้นกระป๋องเวลาเจาะรูก็จะต้องมีรูอีกรูหนึ่งบนบนฝั่งตรงข้ามนะคะ ทำไมต้องมี การมีรูขนาดเล็กบนฝากาแฟนะคะ จะทำให้กาแฟไหลออกได้อย่างต่อเนื่อง เพราะว่ามันจะมีอากาศเข้าไปแทนที่ตรงนี้ แล้วก็ ทำให้กาแฟไหลออกรูนี้ได้อย่างต่อเนื่อง ถ้าไม่มีรูบนฝา เวลากาแฟไหลออกไป แล้วจะไม่มีอากาศข้างนอกเข้ามาแทนที่ ความดันในถ้วยก็เลยน้อยลง เพราะว่า มันมันไหลออกมาละ ความดันในถ้วยก็เลยลดลง พอความดันในถ้วยลดลง มันก็จะไม่มีแรงดันที่จะดันของเหลวออกมานะคะ ถ้าความดันในถ้วยลดลงเท่ากับหรือน้อยกว่าในปาก กาแฟก็จะหยุดไหล นะ อันนี้เป็นเป็นเรื่องที่อยู่รอบๆตัว แต่ว่าบางคนอาจจะไม่ได้รู้หลักการเนาะ ต่อไปป๊อปคอร์น ป๊อปคอร์นจากเมล็ดข้าวโพด เวลาให้ความร้อนกับเมล็ดข้าวโพด น้ำในเมล็ดข้าวโพดจะกลายเป็นไอ พอมันเป็นไอก็คือเป็นแก๊ส โมเลกุลของแก๊สมันก็จะขยายตัวเพิ่มมากขึ้น ช่องว่างมันก็จะมีมากขึ้น จากน้ำมันกลายเป็นแก๊ส มันก็จะมีการขยายตัวเพื่อให้โมเลกุลของมันอยู่ห่างกันมากขึ้นนะคะ ความร้อนก็จะทำให้โมเลกุลโมเลกุลของแก๊สมีพลังงานจลน์มากขึ้น พลังงานจลน์คือการเคลื่อนที่นะคะ ทำให้ความดันมันมากขึ้น จนทำให้เปลือกข้าวโพดเนี่ยระเบิดออกนะคะ ความร้อนของแป้งก็จะอบข้าวโพด อบเมล็ดข้าวโพดให้สุกแล้วก็เป็นปุยสีขาวออกมา ใช้หลักการนี้เดียว ใช้หลักการนี้เป็นหลักการเดียวกันกับการทำข้าวตอกนะ เป็นการคั่วเมล็ดข้าวเปลือกให้กลายเป็นข้าวตอก ต่อไปการแยกไอโซโทปของยูเรเนียมนะคะ ยูเรเนียมเนี่ยมีหลายไอโซโทป โดยไอโซโทปหลักที่พบคือยูเรเนียมสองสามแปดนะคะ มีเยอะเลยแหละ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนยูเรเนียมสองสามห้ามีบ้าง มีน้อยนะคะ เวลาการแยกเขาใช้หลักการแพร่ในการแยกนะคะ โดยเขาจะให้ ยูเรเนียมตรงนี้เปลี่ยนให้เป็นในรูปของยูเรเนียมเฮกซาฟลูออไรด์ที่เป็นแก๊สนะคะ ซึ่งมันจะมีทั้ง สองสามห้า และ สองสามแปด ปนกัน แล้วเขาก็ให้แก๊สตรงนี้ค่ะ ผ่านแผ่นกั้นที่มีรูพรุนอยู่ ตัวที่ตัวที่เล็กกว่า ตัวที่เบากว่าก็จะวิ่งได้เร็วกว่าเนาะ ดังนั้นตัว สองสามห้า ค่ะ ก็จะมีอัตราการเคลื่อนที่มากกว่าเล็กน้อย เพราะว่ามันน้ำหนักน้อยกว่า มีมวลต่อมวลน้อยกว่า อีกตัวหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งอะค่ะ ก็จะมีตัว สองสามห้า เนี่ยมากกว่า เวลาเราแยกเราก็จะต้องทำแบบเนี้ย ซ้ำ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 ไปเรื่อยๆ ให้ เอ่อ ไอโซโทปของสองตัวที่มีมวลต่างกัน แยกออกจากกันได้อย่าง อย่างดีอย่างครบถ้วนนั่นเอง นะคะ ต่อไป เอ่อ ถ้าเป็นความรู้เรื่องอื่น นักเรียนลองสืบค้นดูนะ อันนี้ครูก็จะสืบค้นมาให้เพื่อให้นักเรียนทำตรงนี้ได้เนาะ อืม เรื่องแรกคือ หูอื้อเมื่อขึ้นไปอยู่บนที่สูง อันนี้คือองค์ประกอบของหูค่ะ อันนี้คือหูของเรานะ รูหูอยู่ตรงนี้ ตรงนี้มีแก้วหู แก้วหูคือเยื่อบางๆ ส่วนตรงนี้คือท่อยูสเตเชียนนะคะ ในหูเนี่ยเราจะมีรูหูเป็นบริเวณเปิดที่เชื่อมบรรยากาศภายนอก แล้วก็กับภายใน โดยปกติความดันในรูหูเนี่ยจะเท่ากับความดันของบรรยากาศภายนอกเสมอ นะคะ ส่วนแก้วหูตรงนี้ค่ะ กั้นระหว่างรูหูกับท่อยูสเตเชียนนะคะ สุดท้ายคือท่อยูสเตเชียนตรงนี้ค่ะ มีลักษณะ เอ่อ เป็นท่อปลายปิดนะคะ แต่สามารถเปิดออกได้ อยู่ตั้งแต่แก้วหูจนถึงลำคอด้านหลัง ทีนี้พอเวลาโดยปกตินะ มันจะเท่ากัน โดยปกติความดันอากาศระหว่างในรูหูกับในท่อยูสเตเชียนจะเท่ากัน แก้วหูก็เลยตรง เพราะว่าความดันเท่ากัน ความดันจากที่ทำทั้งสองฝั่งเนี่ยเท่ากัน แต่ถ้าสมมุติว่าขึ้นที่สูงอย่างรวดเร็ว เช่น ขึ้นภูเขา ขึ้นลิฟต์ หรือว่าขึ้นเครื่องบิน ความดันบรรยากาศลดลงเนาะ บนที่สูงความดันบรรยากาศลดลง พอความดันบรรยากาศลดลง ความดันในรูหู ความดันในรูหูก็จะลดลง และจะต่ำกว่าในท่อยูสเตเชียน อันนี้คือความดันภายนอก พอความดันภายนอกลดลง ความดันภายในมันก็มากกว่า มันก็จะดันออกไปนะคะ ทำให้แก้วหูโก่งงอ ก็จะปวด นึกออกไหม ความดันภายนอกลดลง พอมันลดลงตรงนี้ที่ความดันภายใน ซึ่งโดยปกติมัน มันเท่ากันน่ะ มันก็จะดันออกไป ทำให้ปวดหูนะคะ เอ่อ แล้วก็การ การสั่นเพื่อส่งสัญญาณเสียงก็จะทำได้ไม่ปกติ ทำให้เกิดอาการหูอื้อนั่นเอง ทีนี้สิ่งที่จะทำให้หายหูอื้อหรือทำให้แก้วหูเป็นปกติคือการเปิดท่อยูสเตเชียน การเปิดท่อยูสเตเชียนทำได้ด้วยการหาว การเคี้ยวหมากฝรั่ง หรือว่าการกลืนน้ำลาย เวลาขึ้น เวลาขึ้นเครื่องบินก็เลยมีคนแนะนำให้เคี้ยวหมากฝรั่ง หรือว่าให้กลืนน้ำลายเนาะ จะทำให้ท่อยูสเตเชียนเปิดออก แล้วก็ความดันก็จะระบายออกจนกระทั่งความดันของภายนอกกับภายในเนี่ยเท่ากัน แล้วก็แก้วหูก็จะมีสภาพตรงเหมือนเดิม ก็จะหายปวดหู แล้วก็หายหูอื้อนั่นเอง นะคะ ต่อไปการพ่นสาร ออกจากกระป๋องสเปรย์ การพ่นสารออกจากกระป๋องสเปรย์ หลักการก็คือมันจะมีแก๊สที่มีความดันสูงซึ่งอยู่ในท่อเนี่ยไปยัง ไปยังบริเวณที่มีความดันต่ำกว่า ซึ่งในกระป๋องอ่ะจะไม่ได้มีแค่สารที่เราต้องการใช้เท่านั้น แต่มันจะมีสารที่เราต้องการใช้กับแก๊สที่มีความดันสูงอยู่เป็นสารผลักดัน ดังนั้นพอเวลากดกระป๋องสเปรย์ แก๊สที่มีความดันสูงมันก็จะเคลื่อนที่ออกมาพร้อมกับพาสารที่จะฉีดออกมาด้วยนะคะ ทำให้ความดันในกระป๋องลดลง จนมีความดันเท่ากับข้างนอกนะคะ พอความดันของในกระป๋องเท่ากับความดันข้างนอกก็จะพ่นออกมาไม่ได้ แต่ไม่ใช่แปลว่าไม่มีแก๊สข้างในแล้วนะ ดังนั้นเราจึงไม่ควรทิ้งกระป๋องสเปรย์รวมกับขยะอื่น เพราะถ้าสมมติว่ามันไปโดนความร้อนหรือว่าเอาไปเผา ตัวแก๊สที่ยังอยู่ตรงนี้ค่ะ มันก็จะมีพลังงานจลน์สูงขึ้น มีการขยายตัว แล้วก็อาจจะระเบิดนะคะ ต่อไปการตรวจสภาพบรรยากาศชั้นบนนะ นักอุตุนิยมวิทยาใช้บอลลูนในการตรวจสภาพอากาศ โดยบรรจุแก๊สฮีเลียมหรือแก๊สไฮโดรเจนขึ้นไปในบอลลูน แล้วก็ติดอุปกรณ์ที่สำหรับ ตรวจสภาพอากาศเนาะ เขาเรียกอุปกรณ์ เขาเรียกวิทยุยางอากาศขึ้นไป พอปล่อยบอลลูนขึ้นไป ความดันบรรยากาศภายนอกลดลง พอความดันลดลง อากาศในลูกโป่งก็จะขยายตัวขึ้น ขยายตัวขึ้น นึกออกไหม ความดันลดลงแปลว่ามันน้อยอ่ะ ไอในลูกโป่งเนี้ยมันก็ขยายตัวขยายตัวออกไป จนมันแตกออก วิทยุยางอากาศตรงนี้ก็ตกลงมานะคะ แล้วก็เก็บเอาไป เก็บเอาลงไปวิเคราะห์ เอาข้อมูลที่ได้ไปวิเคราะห์นะคะ โอเค ต่อไปมาดูตรงนี้ จับคู่ความสัมพันธ์ระหว่างปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกับกฎของแก๊สให้ถูกต้อง ข้อแรก ความดันในยางรถยนต์หลังวิ่งจะสูงกว่าปกติ ความดันในรถยนต์หลังวิ่งจะสูงกว่าปกติ หลังวิ่งจะมีจะมีอุณหภูมิสูงขึ้น ถูกต้องไหม เมื่อมีอุณหภูมิสูงขึ้นก็จะมีความดันสูงขึ้นด้วย ดังนั้นข้อนี้จะเป็นกฎของเกลูเซกค่ะ ที่ปริมาตรแปรผกผันกับ เอ้ย แปรผัน แปรผันตามความดัน แปรผันตามความดัน เอาใหม่ อุณหภูมิ เมื่อกี้ครูพูดอะไร ความดันแปรผันตามอุณหภูมิ เวลาวิ่ง เวลามีการเคลื่อนที่เนี่ย มันก็จะมีความร้อนเกิดขึ้นนะคะ พอล้อมันร้อนเนาะ มันก็จะมีความดันสูง ดังนั้นความดันภายในยางรถยนต์ก็จะสูงกว่าปกติ เป๊ะเป็นกฎของเกลูเซก ต่อไปหูอื้อ เมื่อกี้เพิ่งบอกเมื่อกี้เลย หูอื้อนะคะ เป็นตามกฎของบอยนะคะ กฎของบอยบอกว่าปริมาตรจะแปรผกผันกับความดัน แปลว่ายิ่งความดันน้อย ปริมาตรมันก็จะเพิ่มขึ้น มันก็จะขยายตัวได้มากขึ้นนะคะ ความดันน้อยมันก็จะโดน มัน ความดันน้อยมันก็จะโดนขยายตัวไปได้มากกว่านะคะ ก็จะเป็นกฎของบอย โอเค กฎของบอยบอกว่าอุณเออมวลแล้วก็มวลแล้วก็ไม่ใช่มวลสิ มวลแล้วก็อุณหภูมิคงที่นะคะ ปริมาตรกับความดันก็จะแปรผกผันกัน ดังนั้นเวลาหูอื้อเกิดจากความดันเปลี่ยนแปลง ปริมาตรก็จะเปลี่ยนแปลงตามไปด้วยนะคะ บอลลูนตรวจสภาพอากาศเหมือนกัน ขึ้นไปอยู่ข้างบน ความดันเปลี่ยนแปลง ปริมาตรเปลี่ยนแปลงไปด้วย อุณหภูมิไม่ได้เปลี่ยน โมลเท่าเดิมนะคะ ก็จะเป็นกฎของบอย ต่อไปถุงขนมพองตัวบนภูเขา เหมือนเดิม อุณหภูมิไม่ได้เปลี่ยน อุณหภูมิไม่ได้เปลี่ยน อะไรไม่ได้เปลี่ยนอีก โมลไม่ได้เปลี่ยน แต่ความดันเปลี่ยน เพราะว่าขึ้นไปบนภูเขา เมื่อความดันเปลี่ยน บนภูเขาความดันลดลงเนาะ ความดันลดลงปริมาตรมันก็ขยายตัวมากขึ้น นะคะ ต่อไปโคมลอยตัวเมื่อจุดไฟอ่ะพอจุดไฟปุ๊บอุณหภูมิเปลี่ยนถูกต้องไหม เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นปริมาตรก็สูงขึ้นก็จะเป็นกฎของชาล ลูกโป่งมีขนาดใหญ่เมื่อสูบลมเข้าไปสูบลมเข้าไปเป็นการเพิ่มโมล เพิ่มโมลจะเป็นกฎของอะโวกาโด นะคะ อันนี้นะก็ เวเวลาให้สถานการณ์มานักเรียนต้องนึกว่าอุณหภูมิคงที่ไหมโมลคงที่ไหม ถ้าอุณหภูมิคงที่โมลคงที่จะเป็นแค่ของบอยกับชาว ของบอยของบอยคืออุณหภูมิคงที่ อุณหภูมิคงที่คือมีการเปลี่ยนแปลงแค่ ความดัน ปริมาตรจะเปลี่ยน ตรงข้ามกับความดัน แปรผกผันกับความดัน แต่ถ้าชาวชาวคือ pressure คือความดันคงที่ ความดันคงที่แปลว่าอุณหภูมิสูงขึ้น ปริมาตรก็สูงขึ้นตามไปด้วย นะคะ สรุปเนื้อหาตรงนี้ก็บอกว่าทั้งหมดที่เราเรียนไปต้องรู้อะไรบ้าง เราต้องรู้ความสัมพันธ์ระหว่างปริมาตรความดันอุณหภูมิโมล นี่ไงกฎของบอย ปริมาตรแปรผกผันกับความดันอุณหภูมิกับโมลคงที่ กฎของชาล ปริมาตรแปรผันตามอุณหภูมิ ความดันกับโมลคงที่ เกลูเซก ปริมาตรแปรผันตามอุณหภูมิ อุณหภูมิสูงปริมาตรสูงตามไปด้วย กฎของอะโวกาโดคือเพิ่มโมลเข้าไปนะคะนำไปสู่กฎแก๊สอุดมคติ พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที แก๊สสองชนิดผสมกันความดันก็ความดัน ผลรวมของความดันย่อยนะคะ เป็นไปตามกฎ กฎความดันย่อยของดอลตันนะคะ โดยความดันย่อยเนี่ยจะแปรผันตามเศษส่วนโมลของแก๊สในแก๊สผสม และแก๊สสามารถแพร่จากบริเวณหนึ่งไปยังอีกบริเวณหนึ่งได้นะคะ โดยแก๊สโมเลกุลของแก๊สที่มีพลังงานจลน์จะเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระ และอัตราการแพร่ของแก๊สแปรผกผันกับรากที่สองของมวลต่อมวลของแก๊ส และสุดท้ายก็เป็นการประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน สุดท้ายแบบฝึกหัดท้ายบท ลองทำ มีเยอะไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เยอะ สิบ ข้อ ไม่เยอะเท่าบทอื่น แต่ก็ลองทำดูแล้วกันนะคะ ถ้าครูจัดเวลาได้เดี๋ยวจะมาอัดเพิ่มให้นะคะ แต่ว่านักเรียนลองทำมาก่อนแล้วกัน นะ โอเค สำหรับบทนี้ใกล้จบแล้วล่ะ เหลือแค่แบบฝึกหัดท้ายบทแล้วเดี๋ยว ก็จะไปเรื่องอื่นต่อและสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน อยากได้เรื่องไหน อยากให้ครูทำคลิปแบบไหนนะ ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย